ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับนะ วันนี้ก็อยู่กับผม IceGamer เดี๋ยวอัดอยู่ไหมอัดอยู่นะครับนะ วันนี้ก็อยู่กับผมไอซ์นะครับ IceGamer YT กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับนะคลิปนี้ผมก็โอ้ยเดี๋ยว นะครับคลิปนี้ผมก็จะมา บอก ข่าวดี ข่าว ถือว่าแลกจากที่ผมบอกข่าวร้ายไปเมื่อคลิปที่แล้วก็แล้วกันนะครับนะ ข่าวดีคือผมได้ เปิดเซิร์ฟเวอร์แต่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์แบบเซิร์ฟมินิเกม นะเป็นเซิร์ฟแนว Survival ให้ท่านผู้ชมมาสร้างบ้านกันเอาเองเลย ไม่มีคำสั่งอะไรทั้งสิ้น นะครับนะจะโดอะไรก็โดไปแจ้งอะไรผมไม่รับนะครับนะ ก็เหมือนกับเล่น Survival ด้วยกันนะครับนะ แต่เซิร์ฟอาจจะมีรีหรือว่าถ้าเครดิตผมหมดก็คือ หมดเปิดใหม่นะครับนะ แยะ นะแล้วผมก็จะเข้ามาดูในบางครั้ง นะครับนะ IP ก็จะอยู่ได้ใต้ล่าง description นะครับเวอร์ชันก็เข้าได้ตั้งแต่ 0 ไม่รู้เข้าได้ตั้งแต่เท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าผมไม่แน่ใจแอปนี้เท่าไหร่ น่าแต่ว่าผมตั้งค่าให้เป็น 0.14 เอ้ย 0.15.4 นะครับเพราะว่า ไอเนี่ยเห็นไหม 0.15.6 เนี่ย Windows 10 จริงๆมันเขาดัดแปลงมาจาก 0.15.4 Windows 10 ตัวจริงๆที่ผมแจกไปเมื่อก่อนนะครับแต่เขาเปลี่ยน หมายเลขแค่นั้นนะเพราะงั้นแหละถึง พวกเนี่ยมันถึงไม่ได้อัปเดตตามเวอร์ชั่นของ 0.5.9 หรือว่า 0.5.10 นะ โอเคแต่ผมก็เข้าเซิร์ฟไม่ได้ เดี๋ยวรอสักครู่ เซิร์ฟนี้อาจจะมีบั๊กหรือว่าเข้าไม่ได้แบบผมนะครับนะเพราะว่า เซิร์ฟมันก็ไม่ได้เป็นเซิร์ฟดังอะไรนะ นะนี่ผมใช้คำสั่งได้ครับนะ สามารถติดต่อได้นะครับนะติดต่อได้เลย นะครับแต่ผมยังไม่แน่ใจนะว่าจะให้คำสั่ง OP กับใคร หรือว่าจะให้ตกลงกันยังไง นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยว่าจะให้ OP ยังไง เพราะว่าผมจะให้ OP คนมาช่วยคนดูแล มาช่วยดูแล3 คน เพราะว่าผมจะให้ OP ไม่คิมมี่ก็ Lion Heart นะ แต่ว่าน่าจะให้คิมมี่มากกว่า เพราะว่าคิมมี่ผมติดต่อง่ายกว่า Lion Heart Lion Heart นี่ดูลึกลับครับ ติดต่อไปไม่รับเลยนะเขาบอกติดเล่นเกมอยู่ นะครับนะ ก็ IP จะอยู่ด้านล่าง description นะครับเวอร์ชัน 0.5.4 เข้าได้แน่นอนครับนะ โอเคครับ คลิปนี้ เอ้ย แต่เซิร์ฟนี้มันก็ลื่นอยู่นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หรือเป็นกำลังใจในการเปิดเซิร์ฟนี้ต่อๆไป นะครับนะ ถ้าใครผมลงคลิปไปแล้วใครดูก็เข้ามาเลย ผมเล่นอยู่ นะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ